Learn from Home ถึงอยู่ที่บ้านเด็กๆสามารถเรียนรู้ได้เหมือนไปโรงเรียน สะดวกปลอดภัยได้ความรู้ ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ สั่งปิดการเรียนการสอนด้วยเหตุพิเศษ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์น้อมนำพระราชปณิธาน การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม สามารถรับชมช่องทาง หนึ่ง ทีวีดาวเทียม เค ยู Band ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบหกถึงสองร้อย ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบหกถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด รายการการเรียนการสอน ระดับปฐมวัยถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ตามหลักสูตรพื้นฐานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย การเรียนรู้สายอาชีพ อุดมศึกษา และการพัฒนาครู และมีรายการเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้รับชมอีกด้วย สอง รับชมรายการสดหรือชมย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และ สาม ยังสามารถรับชมรายการผ่านทางแอปพลิเคชัน ดี แอล ที วี on Mobile ได้อีกด้วย สามารถเรียนรู้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่านี้การเรียนก็ไม่ทีนอีกต่อไป
อ่าวันนี้ครับหลับวันนี้ ก็ได้ มาพบปะกับนักเรียนชั้นม สอง นะครับ ซึ่งภาคเรียนที่หนึ่ง ที่ใกล้จะเปิดในเดือนหน้านี้ครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ได้วางแผนไว้ว่าอยากให้นักเรียนได้ศึกษา หาความรู้ที่บ้านนะครับเพื่อให้เกิดความเรียนรู้ที่หลากหลายเมื่อกี้ก็ ดี แอล ที วี นะครับเราก็สามารถ ดู หรือว่าค้นคว้าจาก ปัจจุบันนี้ เจริญนะครับก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะครับสำหรับ ผม kru paitoon วงงามก็จะได้พูดเกี่ยวกับ การเรียนในภาคเรียนที่หนึ่ง ที่จะถึงนี้และพระพุทธศาสนานะครับ ก็จะมี ทั้งหมดอยู่ แปดหน่วยเรียนรู้ก่อนอื่นนะครับเรามาดูว่า ตัวชี้วัดมาตรฐานตัวชี้วัดก่อนว่า มีอะไรบ้างนะครับ ดูนะครับชั้นม สอง นะครับตัวชี้วัดที่หนึ่งบอกว่า อธิบาย การเผยแผ่พระพุทธศาสนา และหรือศาสนาที่ ตนนับถือสู่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ สำหรับหลักสูตร สาระ แกนกลางก็คือการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้าน และการนับถือพระพุทธศาสนา ใน บ้านเราในปัจจุบันนี้เพื่อนบ้านในปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับ สองวิเคราะห์ความสำคัญของพุทธศาสนา หรือศาสนา ที่ตนนับถือช่วยเสริมสร้างความเข้าใจอันดี กับประเทศเพื่อนบ้าน มาดูหลักสาระแกนกลางบ้างเขาบอกว่าความ ของพุทธศาสนาที่ช่วยให้ส่งเสริมความเข้าใจอันดีงาม อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็สามก็คือวิเคราะห์ความสำคัญของพุทธศาสนาหรือศาสนาที่รากฐานของวัฒนธรรมเอกลักษณ์ของชาติและมรดกของชาติ ส่วนสาระการเรียนรู้แกนกลางก็บอกว่าความสำคัญของพระพุทธศาสนาต่อสังคมไทยในฐานะที่ เป็นรากฐานของชาตินะครับอันนี้เบื้องต้นก็ให้รู้เพียงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะมาพูดเกี่ยวกับเฉพาะ เกี่ยวกับ หน่วยที่หนึ่งก่อนครับหน่วยที่หนึ่งก่อน อ่าหน่วยที่หนึ่งก็บอกว่า ประวัติและความสำคัญของพระพุทธศาสนา ว่า เป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับประวัติและความสำคัญของพระพุทธศาสนา ทีนี้ เรื่องแรกเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ เริ่มแรก การ ที่พระพุทธศาสนาได้เผยแผ่เข้า มาสู่ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นเวลาช้านานจนกลายเป็นศาสนาสำคัญของหลายประเทศด้วยกันนะครับ และเป็นที่มาของวัฒนธรรมประเพณี สำคัญต่างๆมากมาย การเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในประเทศของเราและก็ประเทศเพื่อนบ้าน จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจและเห็นภาพเห็นภาพความสัมพันธ์ระหว่าง พระพุทธศาสนากับสภาพสังคมวัฒนธรรม ของประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ เรามาดูว่าที่เป็นที่ไปที่มามันเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เรารู้ในระดับชั้นม หนึ่ง ที่ผ่านมา ก็มีการเข้ามาสู่พุทธศาสนาเข้ามาสู่ ในประเทศไทยในสมัยสุโขทัยใช่ไหมครับ แต่ม สอง นี่ก็จะพูดกว้างมากกว้างขึ้นมา หลังจากที่เสร็จสิ้นการทำสังคายนาครั้งที่สามนะครับพระเจ้าอโศกมหาราชก็ได้ส่ง สมณทูตหรือว่าสมณทูตเข้ามาเผยแผ่พุทธศาสนาในดินแดน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มี พระอยู่สองรูปชื่อว่าพระโสณเถระและพระอุตตรเถระ เดินทางมาเผยแผ่พุทธศาสนาศาสนาสำคัญหลายประเทศจวบจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในประเทศ แรกนั่นก็คือ เมียนมาประเทศเมียนมาหรือสมัยก่อนเป็นเวลา แบ่งออกช่วงเวลาได้ดังนี้ช่วงแรก พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศพม่า ในระยะแรกเป็นนิกาย เถรวาทนะครับ โดยผ่านเข้ามาทางเมืองสุธรรมวดีหรือเมืองเทิงนะครับ ซึ่งเป็นเมืองมอญ เมืองของชาวมอญนะครับ มาดูสมัยของพระเจ้าอนุรุทธมหาราชนะครับ หรืออโน ชื่ออาจจะยากหน่อยนะครับ คือเป็นภาษาพม่าเนาะ รวบรวมนะครับเริ่มแรกก็รวบรวมพม่าให้เป็นดินแดนเดียวกันทั้งหมดนะครับ สถาปนา ผู้กามเป็นหาได้ส่งสารเนี่ยไปขอพระไตรปิฎก จากเมืองสุธรรมวดี ปรากฏว่าเจ้าเมืองสุธรรมวดีนี่ปฏิเสธไม่ให้นะครับ เมื่อไม่ให้ก็เกิดการสู้รบระหว่างสุธรรมวดีกับผู้กามนี่สู้รบกัน ผล ออกมาว่า ผู้กามเป็นผู้ชนะ อ่าผู้กามผู้ชนะพอชนะอะไรครับก็ได้นำพระสงฆ์จากมอญ และพระไตรปิฎกกลับสู่ผู้กามนะอันนี้ก็เป็นที่มาเริ่มแรก ทีนี้มาสมัยของพระเจ้านร นร ปฏิสินธุนะครับ พระองค์ก็ทรงทราบว่าศรีลังกามีการทำสังคายนานะครับ ก็เลยอาราธนาพระอุตรชีวะ นำคณะสงฆ์เดินทางไปสืบ พระพุทธศาสนาที่ศรีลังกานะครับ คณะ สมณทูตพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท ลังกาวงมาเผยแผ่ในพม่า จะเป็นลำดับอย่างนี้เพื่อให้มองเห็นภาพอย่างชัดเจนก่อนนะครับ ทีนี้มาดูสมัยของพระเจ้า ทรงริเริ่มฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในเมืองมอญ และโปรดให้คณะสงฆ์เนี่ยเดินทางไปอุปสมบทใหม่ที่ลังกา เมื่อเดินทางกลับมายังหงสาทั้งหลายเหล่านั้นที่ไปน่ะลาสิกขาแล้วอุปสมบทใหม่ทั้งแผ่นดินเลยครับพร้อมเพรียงกัน อันนี้อาจจะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งก็ได้นะครับว่าพระภิกษุพระภิกษุสงฆ์หลายเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันใหม่ทั้งหมดทั้งแผ่นดินนี้เป็นต้นนะครับ นี้มาดูสมัยพระเจ้ามินดงบ้างพระเจ้ามินดงนี่ ทรงเป็นองค์ อุปถัมภกนะครับ ในการทำสังฆเล และโปรดให้จารึกพระไตรปิฎกลง แผ่นหินอ่อนนะครับ ทำสถูปครอบไว้จำนวนทั้งสิ้นนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ องค์ นี่แสดงว่าความศรัทธานี่สุดยอดนะครับ มาดูสมัยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษบ้าง พระมหากษัตริย์หรือว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยถูกโค่นล้มนะครับโค่นล้ม ก็ทำให้พระพุทธศาสนาถูกละเลยและขาดการ แต่ พระ พุทธศาสนิกชน ชาวพม่ายังคงมั่นศรัทธาในพระพุทธศาสนาและคอย คอยประคับประคองนะครับพระพุทธศาสนานี่นี่คือยุคสมัยของ การตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในยุคนั้นนะครับทีนี้ สมัยได้รับเอกราชแล้วเป็นยังไงบ้างนะการได้รับเอกราชแล้วแน่นอน ก็เกิดอะไรขึ้น เกิด ดูนะครับเราจะลำดับเป็นปีพศเพื่อให้นักเรียนเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด พม่าได้รับเอกราชจากอังกฤษ แต่มีคำว่าแต่นะครับ ในภายใต้การนำของรัฐบาล แน่นอนครับ รัฐบาลทหารนี่คงจะหมกมุ่นเกี่ยวกับการทำ เกี่ยวกับการรบทั้งหลายว่างั้นเถอะไม่ได้สนใจพระพุทธศาสนาเท่าที่ควร แต่ปีพศหรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่าอีกหกปีต่อมาก็มีการจัดทำ สังคายนาพระไตรปิฎกขึ้นครั้งที่หกเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้ในพม่าให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ รัฐบาลพม่าได้ ตรากฎหมายขึ้นนี่เป็นการประกาศครั้งยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนา ประกาศว่าไงครับรับรองว่าไงรับรองว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติของพม่า ดีใจกันทั้งประเทศนะครับมีศาสนาเป็นของตัวเองเป็นของประจำชาติว่างั้นเถอะ ในปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบมีการก่อตั้งว่าสมาคมพระพุทธศาสนาเถรวาท นานาชาตินี่มีคำว่านานาชาติมีการจัดประชุมครั้งแรกขึ้นที่เมืองย่างกุ้ง ครั้งที่สองเมือง ทางศาสนาทั่วโลกเข้าประชุม มีการพูดคุยกันว่าจะทำยังไงให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองต่อไป ก็จะแบ่งเป็นหลายขั้นหลายตอนอันนั้นรายละเอียดเราไปพูดกันนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับพระพุทธศาสนาในเมียนมาได้รับการฟื้นฟูและกลับมาเจริญรุ่งเรืองอย่างมากอย่างต่อเนื่อง ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็ประมาณร้อยละ แปดสิบห้า ได้นับถือพระพุทธศาสนาแน่นะครับทีนี้ให้นักเรียนดูอะไรเอ่ยครับอันนี้คือพระเจดีย์ชเวดากองนะ อยู่ที่ประเทศพม่านั่นแหละครับอันนี้แสดงถึง การนับถือ ของชาวพม่านะครับที่มี พระเจดีย์สวยมากและเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนเข้าไปนี่ต้องถอดรองเท้า เวลาไปรอบพระเจดีย์ซึ่งมีความ กว้างมีความอลังการ เป็นสีทองหมดแล้วครับ เพราะว่ามาไปดูชเวดากองตอนเย็นๆนะเวลาพระอาทิตย์ส่องแสงเข้ามา จะทำให้ เห็นความโอ้ อลังการนะครับสวยงามเหลืองทองโอ้ เยี่ยมมากนะครับ ทีนี้ขออีกประเทศหนึ่งครับ ก็คือพระพุทธศาสนาในประเทศอินโดนีเซียนะครับก็แบ่ง แบ่งช่วงเวลาออกได้ดังนี้นะครับช่วงพุทธศตวรรษที่สาม มาเริ่มเข้ามาในดินแดนอินโดนีเซียนะครับ สอง ช่วงพุทธศตวรรษที่สิบสองห่างกันนะครับห่างกันพอสมควร ก็เกิดอาณาจักรขึ้น พระพุทธพระพุทธศาสนานิกายมหายาน มีความเจริญรุ่งเรืองมากครับ เพราะได้รับการนับถืออย่างแพร่หลายผู้คนนี่โอ้เกิดความศรัทธาอย่าง สุดยอดนะในยุคนั้นนะช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า ราชวงศ์ ไซ ไซเลนใช่ไหมครับ ไซเลนเข้ามามีบทบาทและมีการติดต่อสัมพันธ์กับราชวงศ์ปาปาละแห่งเบงกอล ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และศิลปะทางพระพุทธศาสนาขึ้น อ่ามีอะไรเกิดขึ้น ต่อไปมาดูช่วงพุทธศาสนาเริ่มเสื่อมเสื่อมโทรม อาณาจักรศรีวิชัยที่เริ่มเสื่อมลง เริ่มเสื่อมลง ก็เกิดอาณาจักรใหม่ขึ้นมาชื่อว่าอาณาจักร มัชปาหิต ที่เขาอาณาจักรนี้ก็มีอำนาจเข้ามาแทนศรีวิชัย มีกษัตริย์พระองค์หนึ่งทรงพระนามว่า พระเด่นปทา ไปเลื่อมใสนะครับเลื่อมใส ศรัทธาในศาสนาอิสลาม จึงมีการประกาศห้ามเผยแผ่พระพุทธศาสนา ส่งผลให้ศาสนาอิสลามรุ่งเรือง ในตอนนั้น จนมาถึงปัจจุบันนี้ พระเด่นอันนี้คือพระมหากษัตริย์ที่มีการเปลี่ยนแปลงเอาศาสนาอิสลามเข้ามานะครับในพุทธศตวรรษที่สิบเก้านะครับจากให้ดูนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ชาวอินโดนีเซียส่วนใหญ่มหายานซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางเกาะบาหลี รัฐบาล รัฐบาลอินโดนีเซียมีการรับรอง ว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาหนึ่งของชาวอินโดนีเซีย มีการจัดตั้งสมาคมเพื่อสอนพระพุทธศาสนาแก่เยาวชนของอินโดนีเซีย โดยการบรรยายธรรม ปฏิบัติสมาธิ การออก วารสารอะไรเอ่ยครับ ปุโรพุทโธ เจโรพุทโธ พม่ามีชเวดากอง อินโดนีเซียก็มี พระเจดีย์ปุโรพุทโธแน่ดังมาก พระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนสถานครับขอโทษนะครับ ที่สะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรือง ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของชาวอินโดนีเซียในอดีตนะครับ อันนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับก็ถ้าใครไปก็สามารถไปดูได้นะครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่าขอ จบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับใน ชั่วโมงแรกนะครับเพราะว่าจะทำให้เกิดความ เข้าใจได้ดี สรุปแล้วเราพูดแค่สองประเทศนั่นก็คือประเทศ และอินโดนีเซียนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็พบกันใหม่ใน